อย่าระวังมากไปเลยนะ ดูอารมณ์ดีดีนี่ ไปเจอเรื่องอะไรดีๆมาเหรอ
ทันแล้ว อารากิคุงนี่เดินไวจริงเลยเนาะ
บัดซบจริงๆ พากย์เสียงนั้นไม่ได้
โกหกใช่ไหม <laughs> ไอ้หนุ่มมึงจะมาช่วยกูก่อนนะไอ้เหี้ยมาก่อนเนี่ยกลับมาก่อน
อะไรของมันวะ kizumonogatari
อุ้ยแม่หลวง
ฮะ โลลี่
ดูควยหน่อย
อะไรนะ
จะบอกว่าควยดูควยหน่อยดูควยหน่อย
ยา
จริงฉันมีควยนะไปเลยเฟรมไคเซอร์
วุ่นวายชิบหายเลยไอ้เหี้ย kizumonogatari เหี้ยเจ็บคอ โอ้ยเหี้ยเหมือนเดิมอ่ะฝากกดติดตามด้วยนะ ถ้าเกิดเสียงมันไม่เหมือนกันก็ไม่ต้องสงสัยนะ พอดีว่าเจ็บคอเสียงมันเลยไม่ค่อยคล้ายๆกันเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยจริงๆนะฮะ เฮ้ย